ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชมต้นอินทผลัม ที่เพาะจากเมล็ดนะครับเป็นเพศผู้นะครับท่านผู้ชม เพิ่งแทงจั่น ต้นแรกนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของปีนะครับสำหรับ เพศผู้นะครับ เป็นต้นเดียวนะครับในสวนที่ เพิ่ง แทงจั่นนะครับ ผมเพิ่งเห็นในวันนี้เองนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ต้นนี้เพิ่งเห็น แทงขึ้นมานะครับสามจั่นนะครับสัตว์จั่นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม สำหรับต้นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ก็จะนำละออง เกสร ในจั่นตัวผู้นะครับ ไปผสมกับ เกสรตัวเมียนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้นตัวผู้นะครับ จะไม่มีลูกนะครับท่านผู้ชม ถ้าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เกสรตัวผู้นะครับก็จะเหี่ยวแห้งไปเองนะครับท่านผู้ชม จะไม่มีลูกหรือว่า ไม่มีผล สำหรับท่านนะครับที่ไม่เคยเห็น จั่นตัวผู้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชม จะเป็นลักษณะ อ้วนๆนะครับ จั่นจะอ้วนๆนะครับท่านผู้ชม อ้วนๆแล้วก็ลักษณะจั่นนะครับจะใหญ่กว่าจั่นตัวเมียอยู่ พอสมควรนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นจั่น ที่เกิดจากตัวผู้นะครับที่เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม จั่นก็ จะใหญ่กว่า ต้นเพาะเมล็ดนะครับ เกือบทุกต้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอาจจะมีต้น ที่ปลูกจาก เพาะเมล็ดนะครับ ที่เป็นต้นตัวผู้จั่นก็อาจจะ ใหญ่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็จะพบเห็นได้น้อยนะครับในสวนของผมนี่ไม่ ไม่ใหญ่เท่ากับ จั่นที่ เกิดจาก เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งเป็นเพศผู้นะครับท่านผู้ชม ปีนี้นะครับจั่นตัวผู้จะมาช้ามากนะครับท่านผู้ชม โดยปกติแล้วนะครับ จั่นตัวผู้ส่วนใหญ่นะครับ ในของแต่ละสวนนะครับส่วนใหญ่จะ ออกก่อนหรือจะแทงจั่นก่อน ต้นตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณสักครึ่งเดือนนะครับจะออกก่อน ก็เป็นส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ใช่ทุกสวนทุกต้นครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ออกดอกแทงจั่นก่อน ต้นตัวเมียนะครับสำหรับ ต้นตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้นอื่นๆนะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะสืบเนื่องมาจากนะครับ ต้นตัวผู้ในปีที่แล้วนะครับบางต้นก็ออก ไปสองครั้งสามครั้งก็มีนะครับ ออกช่วงหน้าฝนก็มีนะครับ ก็เลยทำให้ ในปีนี้อาจจะมาช้ากว่า ต้นตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นไปได้นะครับ ผมเคยสอบถามนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาทุกสวนนะครับ ที่อยู่ในเขตใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชม สามสี่ สวนนะครับก็มาช้าเหมือนกันนะครับสำหรับเกสรตัวผู้ บางสวนนี่ไม่ออกเลยนะครับ แม้กระทั่งจั่นตัวเมียนะครับไม่ไม่ออกเลยก็มีนะครับ ในสวนที่อยู่เขตใกล้เคียงกับสวนของผมนะครับ บางสวนนี่ไม่มีจั่นแทงขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น จั่นของต้นตัวผู้จั่นของต้นตัวเมีย ก็ไม่มีมาให้เห็นนะครับจนถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชม ถือว่ามาช้ากว่าทุกปีนะครับ อาจจะเกิดจากสาเหตุสภาพ ดินฟ้าอากาศนะครับ ก็เลยทำให้จั่น ส่วนใหญ่นะครับ ในแต่ละสวนอาจจะมาช้านะครับสำหรับ ต้นอินทผลัมไม่ว่าจะเป็นเพศผู้เพศเมียนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ